สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาบอกมากล่าวกันมาคุยกันนะคะว่าทำไมช่วงนี้หลายๆลัคนาราศีถึงดูอึมครึม มีปัญหาหนักหน่วงเข้ามา แก้ไขหรือว่ารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ไม่ดีเท่าเดิมรวมไปถึงบางคนนะคะก็จะประสบผลในเรื่องของการเงินการทองด้วย เป็นเพราะเหตุใดและจะดีขึ้นเมื่อไหร่ จะมีเกณฑ์ก้าวหน้าหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เวลาใดเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในระยะนี้ทำไมคุณถึงเจอกับสภาวะที่มันอึมครึมนะคะ เศร้าหมองหรืออยู่ในสภาวะของความอึดอัดทำอะไรก็ติดติดขัดขัดหรือบางคนทำอะไรมันเหมือนจะไปได้ดีแต่ก็ดีไม่สุด การค้าการขายก็รู้สึกเงียบๆซาๆลงเป็นเพราะอะไร สมัยต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเหตุผลมันก็มีอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็นหลักๆนะคะเรามาดูกันที่ประเด็นแรกนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนสุขภะดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองได้ทำการโคจรเล็งกันกับดาวพระเสาร์ค่ะดาวพระเสาร์เป็นดาวปุตตะเป็นดาวภพเรือนที่ดีก็จริงแต่ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ที่เล็งกันนี้ถือว่าเป็นเสี้ยนศัตรูเป็นคู่อริต่อกันดาวเขาไม่ถูกกันนั่นเองนะคะเมื่อมาเล็งกันหนึ่งเลยจะกระทบในเรื่องของการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันย์ประการที่สองกระทบในเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องประการที่สามนะคะจะกระทบในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังริเริ่มที่คุณกำลังทำมันมีเกณฑ์ที่จะถูกชะลอมันมีเกณฑ์ที่จะชะงักมันมีเกณฑ์ที่จะถูกเบรกโครงการอะไรที่คุณอยากจะทำมีผู้ใหญ่มาสั่งห้ามอะไรที่คุณอยากจะเริ่มปรากฏว่ามีอุปสรรคตั้งแต่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นค่อนข้างหดหู่นะคะยิ่งการเงินการทองด้วยแล้วรายจ่ายเยอะมากในช่วงนี้ดาวพระศุกร์นะคะโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนเสียรายจ่ายเยอะมากแล้วก็เป็นรายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อนด้วยเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับของเสียของพังเป็นรายจ่ายแบบปุบปับฉุกเฉินอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอยู่ดีๆเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณใช้อยู่ในบ้านก็พังชำรุดอย่างเช่นแอร์เอ๊ะเราใช้งานได้ปกติเราเปิดทุกวันไม่เสียมาเสียเอาช่วงนี้นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนรวมไปถึงอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับในบ้านอย่างเช่นโดนมีดบาดเดินชนโต๊ะขอบเก้าอี้ต่างๆนานาเกิดบาดแผลเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เกิดค่าใช้จ่ายกระทบต่อกระเป๋าสตางค์ของคุณได้เช่นเดียวกันนี่เป็นประการแรกและดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ที่เล็งกันเนี้ยนะคะตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะมองว่าเป็นดาวคู่อกหักเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ถ้าคุณมีคู่มีแฟน อย่าใจร้อน อย่าผลีผลาม อย่าวู่วาม อย่าทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดี ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่คนที่เข้ามาต้องพิจารณาให้ดีว่าเขาโสดจริงไหม เขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือมาหลอกลวงอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูให้ดีด้วยในจุดนี้ ประเด็นที่สองค่ะ คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารของชาวลัคนาราศีกันนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์เช่นเดียวกัน ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ ดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์นี้ถือเป็นดาวคู่สงคราม ดาวคู่แตกหัก ดาวของเพศภัย ภัยพิบัติต่างๆนะคะ มันจะส่งผลในแง่ของคดีความ การทะเลาะวิวาท การขึ้นโรงขึ้นศาล การปะทะ การขัดแย้ง เพราะฉะนั้นสมัยต้องบอกชาวลัคนาราศีกันแบบนี้ค่ะว่าคุณต้องระมัดระวังลูกน้องบริวารให้ดีช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้ ใครที่ทำงานนะคะ ที่คุณเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชา หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ อย่าพยายามไว้ใจลูกน้องจนเกินไป คือเราใช้งานเขาได้ไหมได้ ใช้งานได้ค่ะ แต่เมื่อเราใช้อะไรเนี่ยเราก็ต้องคอยตามเช็คงานให้ดี ควรจะมีการ follow งานอยู่เสมอนะคะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงคนรอบข้างเพื่อนที่ทำงาน ต้องระมัดระวังญาติสนิทมิตรสหาย บางทีคนใกล้ตัวนี่แหละ อาจจะนำปัญหาหรือความเดือดร้อนใจมาสู่ตัวคุณได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้เรื่องของการงานอาจจะมีเกณฑ์ถูกเบรก ถูกชะลอตัว หรือมีความไม่ราบรื่นอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ ก็ขอให้ใจเย็นๆตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ตกงานหรือว่างงาน แล้วอยากจะไปสมัครงานสมัครได้ไหมได้ค่ะ เพียงแต่ว่าผลตอบรับหรือว่าการเรียกไปสัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วเท่าที่ควร ต้องเผื่อใจในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะประการต่อมาค่ะ ประเด็นต่อมาที่จะสร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีกันต้องบอกกันตามตรงเลยนะคะ ว่ามันเป็นปัญหา เพราะดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระราหู ซึ่งเรือนของดาวพระราหูตรงนี้เป็นเรือนอรินั่นเองค่ะ ดาวปุตตะโคจรมาอยู่ในเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนเสีย ไม่พอเท่านั้นช่วงนี้ดาวปุตตะคือดาวพระเสาร์ยังทำการโคจรวิปริตหรือพักองศาอีกนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะยิ่งส่งผลทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทำการค้าการขายปุตตะหมายถึงลูกค้านะคะ คนที่ทำการค้าการขายรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ลูกค้าถึงหายไป เงียบๆไป ซาซาไป ลูกค้าประจำที่เคยมาซื้อคุณทุกสัปดาห์ เขาก็ห่างหาย แทนที่จะมาทุกสัปดาห์ปรากฏว่ามา สอง สัปดาห์ทีหนึ่งหรือ สาม สัปดาห์ทีหนึ่ง มาซื้อคุณน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเพราะอะไรนะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายหรือการบริการจะต้องเอาใจใส่ลูกค้าให้มากขึ้น เมื่อคุณได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วว่าดาวปุตตะมีการโคจรถอยหลังหรือพักองศานั่นหมายความว่าลูกค้าซาซาหายเงียบไป นะคะก็ต้องเอาใจใส่ดูแลทำโปรโมชั่นจัดการตลาดใหม่วางแผนใหม่คิดใหม่ทำใหม่มันต้องเป็นลักษณะนี้รวมไปถึงใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกมีหลานช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลูกหลานถึงว่านอนสอนยากจังไม่ค่อยเชื่อฟังเราเหมือนแต่ก่อนเป็นเพราะอะไรก็เนื่องจากอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะยิ่งใส่ไม้แข็งกับเขาได้ไหมไม่ได้ค่ะต้องใช้ไม้อ่อนต้องประนีประนอมค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆสั่งสอนถ้าใช้ไม้แข็งกับเขาเขาจะยิ่งเตลิดไปกันใหญ่นั่นเองนะคะก็ต้องใจเย็นๆด้วยใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ใครที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องรู้จักใช้ความประนีประนอมในการบริหารจัดการคนให้มากขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกันค่ะประเด็นต่อมาที่ถือว่าเอ่ออาจจะไม่ได้ส่งผลดีเท่าที่ควรนะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลแย่อะไรขนาดนั้นนั่นก็คือในช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะค่ะดาวเสียโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะมันส่งผลทำให้สภาวะของการเงินมันมีเกณฑ์ฝืดๆเคืองๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียด้านเดียวเพราะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นมหาจักรคุณก็ยังมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆได้โชคฟลุกๆได้โชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่บ้างนั่นเองค่ะยังพอที่จะเป็นสัญญาณดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกันนั่นเองนะคะ ในวันไหนหรือช่วงไหนที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันจะพอฟื้นตัวได้บ้าง สมัยมองว่าจังหวะที่ดาวพระพุธนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณจะทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะแต่การมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์ก็มาอยู่ในเรือนวินาศอยู่ดีสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกันไม่ควรจะทำอะไรที่เป็นการออกตัวแรงไม่ควรที่จะไปรับปากใครอย่าไปสัญญิงสัญญาอะไรกับใครดาวพระพุธโยกย้าย ยี่สิบสาม กรกฎาคมมันเป็นเพียงสัญญาณหนึ่งเท่านั้นที่จะมีเกณฑ์บอกคุณว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณจะต้องต่อไปทางไหนคุณจะต้องเลือกแบบไหนมันจะมีเหตุเอ่อมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจซึ่งต้องใช้สติต้องใช้สมาธิแล้วก็ต้องใช้ลางสังหรณ์ใช้เซนส์ของตัวเองให้มากเพราะดาวพระพุธดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนเสียอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจเรื่องราวเกี่ยวกับการงานเข้ามาก็เป็นไปได้แต่แนวโน้มหรือทิศทางมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเพราะดาวพระพุธที่มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์ครั้งนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรอีกเปลาะหนึ่งอีกจังหวะหนึ่งนะคะนั่นก็คือในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีคือวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวะนี้ก็คือเดือนหน้ากันเลยทีเดียวนะคะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันอดทนหน่อยค่ะชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศออนไลน์หรือสื่อโซเชียลจะมีเกณฑ์สำเร็จมากจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในช่วงหลัง สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศ ท่านใดไม่ได้ข้องเกี่ยวกับออนไลน์ อยากจะให้คุณเดินทางบ่อยๆ เพราะการเดินทางจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะ อดทนกันสักนิดนะคะ ไม่นานเกินรอชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ผ่านมาฟังคลิปของสมัยตรงนี้ และคุณยังเอาตัวรอดได้จนถึงทุกวันนี้ ถือว่าคุณเก่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะที่ผ่านมามันหนักหน่วงค่ะ มันอึมครึม มันเครียดหนักจริงๆ อันนี้สมัยเข้าใจนะคะ แต่ขอให้คุณอดทนอีกสักนิดหนึ่งค่ะ สิ่งเลวร้ายจะผ่านพ้นไป และคุณจะก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่ที่เป็นฟ้าเปิดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ